ข้อมือกว่า อันนี้คือผมไม่ได้มองถึงเรื่องฝีมือหรือความเก่งที่สูงขึ้นนะ ผมมองแบบ อวัยวะคือแบบ save ร่างกายอะ คือเล่นนานๆมันสะสมอะครับ การคลิกเมาส์ การขยับข้อมือสะบัดอะไรเงี้ย เกมออกไม่ออกผมก็ไม่ได้เก่งถึงขั้นนั้นหรอก ผมก็งูงูปลาปลาเหมือนกัน แต่อย่างที่บอกอะผมเน้นแค่แบบว่าได้เล่นกับเพื่อนๆ ได้เล่นกับคนดู พยายามได้เล่นกันทุกคนอะไรครับ ส่วนฝีมือเราเล่น support เนาะ มันก็ได้ในระดับหนึ่งอะ ชงดีแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องพึ่งเพื่อนในทีมอยู่ดีแหละ เอ้าติดหิน และอย่างที่ผมบอกผมเล่นแบบ save ข้อมือด้วยอะ พยายาม save ข้อมือมากขึ้น พักข้อมือมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ย มัน Thunderbird ไปแล้ว เติม The Flash The Flash รวบได้ The Flash รวบได้ เติม The Flash ตรง The Flash สวยครับปืน ปืนไล่สุดเลยกับนั่นอะ ฆ่ามัน เออ สวย ตัวใช้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ นี่ ของมันต้องมี ของมันต้องซ่อมฮะ ulti ยัดไปเลย หนึ่ง สอง แล้วมันก็ blink หนีเรา เอ้ย เบ่งพลังก่อน เบ่งกล้ามดัก สวัสดี ไวโอเลต โอ้ย ไวโอเลตยืนดีนะ ไวโอเลตเป็นแชทโลกนะครับผม นี่นะ ตันไปหนึ่งที mage เดินรวมหน่อยนะ mage เติมหน่อยนะ เอ้ย ผมตายเอง ผมตายเอง เออ ผมตาย carry ulti ไปแล้ว mage จุบไปแล้ว เติมสุด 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 เติม The Flash สวย เฮ้ย ทำไมโทมันยืนยิงดีจังวะ เออ คลิปบนเข้านิดนึง ตัวเลนไล่บู ค้ำอยู่ ค้ำอยู่ เล่นได้ เล่นได้ ผมค้ำสูง เล่นได้เลยนะ ulti สวย ยัดสุด เล่นสุด เล่นสุด ตามเลย ตามเลย L ซ้าย L ซ้าย ตามสุด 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 โลทุกตัว โลทุกตัว สองตัวนี้ก็ low mage carry low ดันป้อมบนฟรี ดันป้อมบนฟรี มาหลอดอยู่ล่าง กลาง low กลาง low mage 40% carry low น่าจะรีเลือด ผมไปเติมบนนะ เอาป้อมบนให้ได้ ตีป้อม ตีมังกรปะ ปืนเล่นเลย ปืนเล่นเลย อ๋อ ปืน low เหรอ ไปเอาป้อมบนก็ได้นะ มันรีเลือดกันอยู่อะ ผมเอาป้อมบนนะ 7,000 อยากได้ป้อมบนคืนนะ จะได้มี space หน่อย นั่นไงโทนมาแล้ว ulti 4 วิ เล่นได้นะ ulti ยัดไปเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไล่อยู่ ไล่อยู่ ulti เข้าแล้ว เคโรสเติมหน่อย โอ้ย เจ็บหลายไอ้ ผมตาย ผมตาย ตึกตอนนี้เล่นไม่เข้าจังหวะกันเลยเว้ย โทนตายเหลือมาหลอดนะ มีคลิป มีคลิปเข้า คลิปเข้า คลิปกลางเข้า ไอเนี้ย แวนการ์ดอะ ค้ำกลางอยู่มาเติมหน่อยมาเติมหน่อยผมไม่อยากเสียเลือดเปล่าๆโลจัด ผมมีล้างผมมีล้างล้างแล้วล้างแล้วยืนค้ำ3อยู่เนี่ย3-4ตัวเลยเนี่ยแต่ทีมอยู่2คนเนี่ย ไม่มีล้างไม่มีล้างแทงให้แทงให้ลิงล้วงฟรี ลิง L ซ้ายลิงไอ้ลิง L ขวาเล่นกลางเล่นกลางตี creep ไป L ขวา L ขวาลิงเกี่ยวได้เกี่ยวลิงได้ในป้อมแทงให้อยู่เข้าสุดเข้าสุด บีบ creep กลางเข้าตีป้อมได้ L ซ้าย L ซ้าย ไม่ถึงตีป้อมกลางปืนอยู่ไหนอะ มาเบิร์ดกลางได้เบิร์ดกลางได้เดี๋ยวแฟดมารวมเอากลางเอากลางเหลือ mage คนเดียว บนนะ mage บนนะบนดันบนไปคนหนึ่ง ตัวเลนคนเดียวผมยืนค้ำสูง หนีได้หนีได้เล่นเลยเล่นเลยผมถอยผมถอย ล้างให้แล้วเสียหนีสุดนะหนีสุดนะไม่เล่นนะผมเสียล้างเสีย ulti หนีนะ บนน่ะไม่มีใครแยกไปดันบนหน่อยอ่ะเอาบนคืนได้ เอ้าแล้วไม่ mage ไม่ถอยสูงสูง ผมไม่รับนะ อุ้ย ulti เท่จังวะ skin เนี่ยกลาง3 L ขวาด้วยเคลียร์ creep แล้วถอยลงมาอย่าโดนตอดเลือดเล่น carry mage เราอะ ตายฮะ ผมหนีนะผมหนีไม่รอดนะเนี่ย ตัดเข้ากลางตัดเข้ากลางเล่นไหมเล่นไหม4 5เข้านะเข้านะผม ulti เข้าแล้ว1 2ตรงมาหลอดล้างให้แล้วล้างให้แล้วเล่นสุด ปืนมารวมปืนอย่ามาตอดมาหลอดปืนมาตอดไอ้นี่กับผมนี่ ปืนวิ่งมาปืนวิ่งมาวิ่งมารวมผมบังให้อะเล่นตัวเลนอะ ไอคนแหลมอยู่ตรงบูเราช่างหัวมันมารวม ทาชิเป็นคนหน้าที่ไล่นะทาชิมีหน้าที่ไล่ปืนนะไอ้ไล่ลิงอะครับปืนมาปืนมาปืนเดินตามผมเลยครับ mage safe หน่อยนะถ้าไม่ชัวร์ก็ไม่ต้องไปแหลมออกไปนะถ้าไม่ชัวร์ก็มารวม ทาชิปิดลิงนะปิดลิงนะ L ขวาน่ะ อย่าให้ลิงเข้ามานะ ไม่ไหวถอยไม่ไหวถอยมาไม่ไหวถอยมาช่วยเพื่อน ไม่ต้องฝืนโดนเทรดเลือด ระวัง ระวังตรงนี้นะ บูเราอะ เอ้าผมได้ dark เหรอเนี่ย carry ไอ้ mage เราอะถอยถอยถอย ยังไม่ได้เช็ค เจอวีล่าวีล่า ตัวเลน L ขวา ผมจะปล่อยล่างนะเพื่อนเล่นบนกันนะ
เรียก Dark Slayer
เล่นบนเล่นบนเล่นบนดัน creep บน creep กลางไม่มีอะไรละขยับไปเล่นบน ผมซ้อนตัวเลนได้ตัวเลนได้ตัวเลนผมซ้อนเดอะแฟตอยู่ เล่นนะเล่นนะผม ulti ใส่แทงให้อยู่แทงให้อยู่ตรง carry มันอะ ulti สวย รับจุ๊บอยู่รับจุ๊บอยู่ไว้อ้าตายฮะดันบนคนนึง ลิง L ขวาลิง L ขวาทาชิเช็คหน่อยแทงให้เพื่อนแทงให้เพื่อนอย่าลังเลอย่าลังเลทาชิตายไม่เป็นไรแต่ปืนอย่าตาย สวยแทงให้เพื่อนอย่างน้อยให้มันเห็นลิงอะครับ สวยแล้วทาชิเล่นสวยเอากลางเอากลางจบได้ เหลือวิล่าเลนบนคนเดียวครับผมจบกลางได้เปล่า ทาชิมารวมทาชิมารวม จบกลางแล้วจบกลางจบกลาง มาแทงคนหนึ่งทาชิมารวมขึ้นกลางจบเลยมี Vanguard ตัวหนึ่งมีปืนด้วยเนี่ย ตัวเลนเกิด2วิรีบมารวมรีบมารวมตีป้อมจบตีป้อมจบทันทันเย้สวยครับ มั่วๆหน่อยแต่ก็รอดกันมาได้ฮะ <laughs> โคตรเดือด อันนี้แรง5 ทุ่มอ่ะเนี่ยทำไมมันตึงจังวันนี้เพื่อนเราแรงสูงนะ